สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YukiFix นะครับ วันนี้เรามาชมวิธีการเปลี่ยนแบตแบบไม่ขึ้นแจ้งเตือนนะครับผมสำหรับเจ้าตัวที่เห็นอยู่ในคลิปนะครับ ก็คือ 11 Pro ของผมเองนะครับผมตอนนี้เนี่ยค่าแบตเตอรี่เนี่ยครับผมอยู่ที่ประมาณ 80% นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะมีผลนะครับต่อการใช้งานนะครับ คือใช้ได้ไม่เต็มวันนะครับ เราก็มีการหมดนะครับ นี่เวลาเราเปลี่ยนแบตเตอรี่ไปแล้วเนี่ยตั้งแต่ตัวรุ่นใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยมันก็จะขึ้นแจ้งเตือนนะครับว่าเป็น unknown part นะครับ อย่างที่โชว์เห็นไหมครับผมมันขึ้น unknown part นะครับก็แล้วก็สุขภาพแบตเตอรี่ก็ไม่โชว์ด้วยนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ย Apple เองเนี่ยมีการใส่ระบบตรวจสอบเรียกว่า I2C เข้ามานะครับ ถ้ารหัสข้อมูลที่ตัวแบตเตอรี่นะครับไม่ตรงกับที่ตัวเมนบอร์ดที่ผูกไว้นะครับ มันก็จะขึ้นแจ้งเตือนนะครับผม ในนี้คือแบตเตอรี่ที่เรากำลังจะเปลี่ยนนะครับ จะสังเกตว่ามันไม่มีเจ้าขั้วมานะครับขั้วเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้แหละครับผมเป็นส่วนสำคัญนะครับ ที่จะเก็บข้อมูลหรือ Data นะครับไอ้ตัวที่ว่านะครับคือระบบ I2C นะครับนี้เวลาเราเปลี่ยนแบตเตอรี่เนี่ยเราก็ต้องย้ายเจ้าขั้วตัวนี้ไปด้วย เพราะว่าเจ้าขั้วตัวนี้นะครับผมมันมีแผงวงจรอยู่นะครับ ตรงนั้นนะครับมันมีแผงวงจรอยู่แผงวงจรตัวนี้แหละครับผมซึ่งมันจะมีการ ผูกตัว serial หรือว่ามีค่าต่างๆเนี่ยที่มันเอาไว้ให้ตัวเครื่องตรวจสอบนะครับ นี้พอเราเปลี่ยนแล้วนะครับ เราก็ตัดขั้วออกมาเสร็จนะครับ เสร็จแล้วเราก็เข้ามา พูดง่ายคือเอามา arc นะครับผมหรือเข้ามาเชื่อมกับตัวแบตเตอรี่อันใหม่นะครับผมเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องมีการโอนถ่ายข้อมูลนะครับผมสักเล็กน้อยนะครับนี่พอเราโอนถ่ายเสร็จปุ๊บนะครับผมตัวเครื่องเนี่ยก็จะได้ชุดรหัสข้อมูลเดิมนะครับของตัวขั้วแผงนะครับหรือว่าแผงวงจรตัวเดิมนะครับ เป็นเท่านี้นะครับ เสร็จเพียงเท่านี้นะครับ ก็จะทำให้การเปลี่ยนแบตเตอรี่ของผมเนี่ยกลับมาไม่ขึ้น unknown part แล้วนะครับนี่ดูที่แบตเตอรี่นะครับเห็นไหมครับ แล้วก็ยังเช็คสุขภาพได้นะครับนี่แบตใหม่นะครับ 100%เต็มนะครับ แล้วก็ไม่มีการขึ้นแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจเรื่องของการเปลี่ยนแบตเตอรี่แบบไม่ขึ้นแจ้งเตือนนะครับ ติดต่อได้ตาม เบอร์โทรศัพท์ที่โชว์ไว้ได้เลยนะครับ หรือว่าสามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลา